ตอนนี้ก็ถึงม่อนแจ่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเล่นฟอร์มูล่าม้งกันด้านบนนะครับ แล้วก็มีตลาดขายของด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากเดินก็นั่งมอเตอร์ไซค์วิน 20 ไป จริงๆก็เดินไม่ได้ไกลนะ แต่ก็เหนื่อยอยู่นะ นี่มาซื้อบัตรตรงนี้นี่มาตรงนี้ ซื้อบัตร ก็ระยะทางที่เราเล่นเนี่ยประมาณ 400 เมตร เดี๋ยวเราดู เขาก่อนดูก่อน เอา คันคู่นั่ง2คน2คันครับ โอเคครับผม เราก็ขึ้นรถกันมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรา ขับลงไปข้างล่างกันระยะทาง 400 เมตรนะครับ พร้อมยังไปกันเลยครับผม ขามีความสั่นเล็กๆเพราะว่าทางมันขรุขระ สนุกครับผม เราสมาชิกก่อนเราสมาชิกเพิ่งไปผ่าตัดมาประคองใหญ่ไม่ได้ประคองนะประคองใคร รอถาม เริ่ม เมื่อกี้ประคองอะไร ประคองอะไร
โอ้ มันไหนบอกไงทางดีทางดี ดีบ้าเลย
ประคอง ขับประคองมาตลอดทางประคองไกล สั่นเจ็บ